นะคะ
ครับผม
มีจักรยานคันเดียว
นะครับ
ไปเข้าทำอะไร เป็นเป็ดเหรอ
นะครับ นี่ก่อนอื่นนะครับ
ฮะหนูเป็นเป็ดเหรอ
นะครับพร้อมแล้วนะฮะ นะครับก่อนอื่นขอกราบเรียนเชิญท่าน
ไม่ใช่ลูกเป็นเป็ดเหรอ
ปลัดสุรินทร์คำสิงห์นะครับท่านปลัดเทศบาลเมืองสนั่นรักษ์ซึ่งท่านได้รักษาราชการแทน ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรักษ์ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านปลัดสุรินทร์คำสิงห์ครับได้พบปะนะครับแล้วก็ได้พูดกล่าวอะไรกับเด็กๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองในชุมชนด้วย
น้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโดยเฉพาะท่านประธานชุมชนท่านกำนันวัดชิงลำและท่านรองประธานชุมชนนะครับที่มีกิจกรรมดีๆให้ลูกหลานตลอดมานะครับเกือบทุกปี วันที่ วันเด็กที่จริงๆนะครับวันเสาร์ที่ในอนาคตนะครับก็ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของชุมชนเอื้ออาทรรังสิตคลองเก้านะครับก็ขอให้น้องๆหนูๆลูกๆหลานนะครับได้ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะครับเป็น ลูกที่ดีของครับฝึกฝนนะครับตนเอง
หกอะไรเนี่ยหกแปดเหรอ
นะครับ ก็
หกแปดเก้า
ขอพบปะนะครับชาวชุมชนเอื้ออาทร
พี่เดี๋ยวว่างแล้วพี่ไปเลยลองดูเขา
รังสิตคลองเก้า ครับสวัสดีครับ
นะครับต้องขอบคุณท่าน
วันเด็กเขามีวัดค่าสายตาแจกแว่นสายตาฟรี
ปลัดด้วยนะครับ ได้มอบ ทุนการศึกษาขอ
เห็นแปดห้าตรงไหน
เออครับผมนี่นะครับ นะครับ
วันเด็กแห่งชาตินะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับของ ชุมชนเอื้ออาทรเก้านะครับ ที่จัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เด็กนั้นได้มีโอกาสนะครับแสดงความสามารถของตัวเองนะครับได้ออกอย่างสร้างสรรค์นะครับสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขยายเป็นซองละสองร้อยนะ
โอ้ย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณท่านผอมากๆเลยค่ะ
อ่าไปขยายซองละสองร้อยนะครับ
อ่าปรบมือนะคะ
อ่าเดี๋ยวเอาขยาย เอาเดี๋ยวจับนะครับท่านละห้าซองทุนการศึกษา
ได้ได้
มันเล็กไปเปล่า
อ่างั้นจับก่อนเนาะ
อ่าเอาเลย
รางวัลอยู่ไหน
ขามันน้อยไปเปล่า
เราอยู่ไหนครับ ไปแลกตังค์
กล่องอยู่ไหนกล่องอยู่ไหนขอกล่อง
ไปเอาน้ำมาให้ยายกินหน่อยสิไป
อ่าท่านละห้ารางวัลนะครับใครจะโชคดีก่อนนะครับคนละสองร้อยบาท คนละสองร้อยบาท
ตรงกลาง
นะครับนี่ให้ท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านปลัดนะครับวันนี้คนละห้า
ขอบคุณมากค่ะ
รางวัลด้วยกันนะครับนี่พี่ลูกปลานะครับท่านผอ จับมาห้าท่านปลัดมาห้า
ให้พี่
นะครับผม เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับพี่ลูกปลาใครก่อน อ่าเอาก่อนเลยก็ได้ให้ท่านผอก่อน
รางวัลแรกนะคะ บ้านบัตรเลขที่หนึ่งสี่สองน้องต้นกล้าค่ะบ้านเลขที่สองร้อยห้า
อ้าวน้องต้นกล้าอยู่ไหนต้นกล้า
เจ็ดสองห้าค่ะ อาอยู่ไหนคะยก
ต้นกล้า
บัตรมาด้วยนะคะบัตรหนูอยู่ไหนลูกลูกถือบัตรมาด้วยนะคะ
นะครับ
อ่ะพี่โรจน์ฉีกให้หน่อย
เอาหางบัตรมาด้วยนะครับเออ
อ่ะ เทียบบัตรถ้าตรงฉีกเลยค่ะแล้วก็มารับรางวัล
เออนะครับ
พี่แป๊ะคะพี่แป๊ะคะ
นะครับ
อ่าหนูมายืนนี่ยืนข้างหน้าหันหน้าหาพี่แป๊ะลูก
อ่ายืนข้างหน้าลูกหันหน้าไปข้างหน้าเลยลูกเออ
อ่าขอบคุณครับสวยๆด้วย
เออพอ นะครับไม่ไม่ยืนให้แม่ลูกยืนให้แม่ไปยืนถ่ายรูป
อ่าบัตรบัตรที่เจ็ดสิบหกค่ะบัตรคิวที่เจ็ดสิบหกนะคะ
ครับผม
อ่าน้องแบงค์บ้านเลขที่เก้าสองห้าค่ะ
น้องแบงค์อยู่ไหนจ้าน้องแบงค์
เลขบัตรเจ็ดสิบหกน้องแบงค์บ้านเลขที่เก้าสองห้าค่ะ
เดีย
น้องแบงค์ลูก
เจ็ดสิบหกลูกอยู่ไหมน้องแบงค์
เดี๋ยวเสียสินะ
ใครชื่อน้องแบงค์คะ อ่าน้องแบงค์ครั้งที่หนึ่งค่ะ อ่า
ป้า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 
อ่า หกสองห้าค่ะเอาป้าไปนี่กับป้าก่อน
มีเอาบัตรมาด้วยลูกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ลูกบัตรอยู่ไหนนี่บัตรน้องเอาบัตรมาด้วย
ไปแล้ว
อันนี้ใส่รักบัตรมาลูกเอาใส่รักมา
พี่วัดพี่พี่
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อน คนเดียวจ้า professional number one จ้า
อ่าพร้อมไหม จ๊ะ พร้อมเล่นเลยจ้ะ
เอาเพลงมาจ้า
ขอเสียงปรบมือ
อะเอ๋ เขาเจอเพื่อนเขาเขาสนุกใหญ่ละ
ที่บ้านเลขที่แปด ห้าเก้า
เออเออ
แปดห้าเก้าอยู่ไหมจ๊ะ
เออเอาสิเอาสิใครจะสู้ได้เอาสิ
นะครับ นะครับ
อ่าเดี๋ยวต่อไปคือ หนึ่งสี่เจ็ดน้องท็อปค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
เนี่ยไอเนี่ยสุดแสบเลยเนี่ยไอเด็กคนเนี้ย
อ่าขอบคุณค่ะ
เวลาที่มันแม่มันสั่งพวกเฟรนช์ฟรายมาส่งนะมันจะไม่ให้แม่มันจ่ายตังค์มันจะกินฟรีมันบอก
ห้าร้อยลูก เอาไปให้แม่ นะครับ ไปซื้อขนม
อ้าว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 รีบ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 
พอ
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดีแจกผลไม้ ไปเข้าอะไรไปเข้าแตงโมบอกป้าไปเข้าขอแตงโมค่ะ ว่าอะไร
จับคู่ไว้ เฮ้ยหันไปไหนคะ นี่ครบเลยนะ จับคู่ตัวเองไว้หันหน้าหากันนี่เมื่อกี้จับคู่กับใคร
อ่จับคู่หันหน้าเข้าหากันค่ะ
หันหน้าไว้ครบยัง
ลุงพัน เอาผลไม้มากินทุน
เอาจับคู่ยกมือ
ฝ้ายเล่นไหม
ผลไม้
ฝ้ายเล่นเหรอ
จับคู่แล้วนะครบแล้วจับกัน
ไงอนุบาลก็ได้
ไหนอะผลไม้อยู่ไหนอะ
เออครบแล้ว
ฮะ
อ้าวเกมนี้ความสามารถล้วนๆแพ้คัดออก
เดี๋ยว คนสุดท้ายไม่มีคู่คู่กับโค้ชโลดเลย
เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
คู่กับโค้ชโลดเลย
เพราะว่าเมื่อกี้ครบแล้วนะวันนี้เพิ่งมาใหม่
ใครเล่นได้ ตัวเล็กเล่นไหมลูก
เอาห้าขวบมาก็ได้อ่ะ
พี่เล่นเล่นนี่อยู่เล่นพี่เล่นฟุตบอล
อ่ะเดี๋ยวเกมต่อไปลูกไม่เป็นไรอ่ะจับคู่ไว้อันนี้มีอะไรมา
โน่แตงโมมาแล้วโน่เร็ว
มานี่มาหาพี่ปาเนี่ยมาหาพี่ปา เอาแก้วออกก่อนลูกเอาแก้วน้ำออกก่อนเอาแก้วน้ำให้โค้ชก่อน อาจจะคู่หันหน้าเข้าหากันนะคะ
จับคู่นะ
เล่นเกมอะไร
อ้าวฟังคำสั่งลูก
โอ้
เดี๋ยวเกมนี้ความสามารถล้วนๆเลย นะครับเป่ายิงฉุบหรือโอลาน้อยออก
อ่ะเป่ายิง
ใครแพ้ตกรอบ
เก้าอี้ดนตรีเออ
ใครแพ้ตกรอบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถ้า
เก้าอี้ดนตรี
เออ
บอกให้เป่ายิงฉุบชูมือค้างไว้ก่อนนะคะ
เออ หันหน้าหากันนะ
เออ
ชุดแรกนะพร้อม
เออโน่โน่แตงโมแตงโมถือไว้เฉยๆถือไว้เฉยๆ
ครับแพ้เดินออกเลยเดี๋ยวจับคู่ใหม่
อ้าว
แพ้เดินออกแพ้เดินออก
เออ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เลย ยิงชุบ ใครแพ้เชิญใครแพ้เดินออกเลยลูกเดินออกเลย
อ่า ใครชนะยกมือใครชนะยกมืออ่ะใครชนะเดินมาหาพี่ปาชนะเดิน
อ่าแพ้ออกเลย
โน่
มาหา
อ่าแพ้
โน่แตงโมกับ
พี่ปา
เดินออก
ป๊าป๊าน่ะ
ใครชนะเดินมาหาพี่ปา
เอาแพ้ออกมาพี่
ใครแพ้ไปหาพี่กรณ์ค่ะใครแพ้ไปหาพี่กรณ์ชนะมานี่เลยลูก อ่ะชนะค่ะชนะมานี่ก่อนเดี๋ยวต้องเล่นก่อนอ่ะใครแพ้ไปหาพี่กรณ์ค่ะ แพ้ไปหาพี่กรณ์เลยพี่กรณ์อ่ะ คนแพ้ได้ขนมคนละห่อค่ะ แพ้ไปหาไปหาพี่กรณ์ค่ะใครแพ้ อ่ะชนะมานี่ลูกทีเดียวพอลูก อ่ะ แพ้ไปหาพี่กรณ์เลยไปรับขนม ร้องแล้ว คุณแม่อยู่ไหนคะ
ฮะ
น้องร้องแล้ว
ท้องรถอยู่สาย
อ่าลูกใครรับรางวัลแล้วเชิญไปนั่งที่ก่อนเลยนะ เอาคนที่แพ้ก่อนแล้วคนชนะรอก่อน
สายเล่า
อ่ะรอแป๊บนึงนะลูก
ปกกี้เคยไป
อ่ะใครใครชนะกอดเอวกอดเอวพี่ลูกปลาเรียงแถวเร็วกอดเอวเรียงแถวมาเร็วเราจะวิ่งไปทางนู้นกันแล้วนะคะเด็กๆจึกจักจึกจักจึกจักเราจะวิ่งไปทาง
อ่าเชิญเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร